กลับมาอีกครั้งกับปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวน ปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดอัศจรรย์ที่หนึ่งปีจะมีเพียงครั้งเดียว ณ แก่งลำดวน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งในปีนี้สามารถมาชมได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกุ้งตัวเล็กเหล่านี้จะพร้อมใจขึ้นมาเดินบนพรานหินบริเวณแก่งลำดวน ที่บ้านหนองขอน ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โดยลักษณะของแก่งลำดวนเป็นแก่งหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีสายน้ำลำดวนใหญ่ไหลผ่าน แก่งหินที่กระจายไปทั่วอย่างสวยงาม ที่นี่นอกจากมีปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนสุดตื่นตาแล้ว ยังเหมาะแก่การเที่ยวชมและพักผ่อนหย่อนใจยิ่งนัก โดยแก่งลำดวนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง สี่โมงเย็นของทุกวัน ซึ่งกุ้งตัวเล็กๆเหล่านี้จะพากันเดินทวนกระแสน้ำของสายน้ำลำดวนใหญ่ที่ไหลเชี่ยวกรากในช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายนของทุกปี ซึ่งจะพบกับปรากฏการณ์นี้ได้ในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น โดยกุ้งเหล่านี้จำเป็นต้องเดินขึ้นมาบนบกเพื่อหลบหลีกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว จึงเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์และสวยงามตระการตาน่าชมยิ่งนัก จากการวิจัยพบว่ากุ้งที่มาเดินขบวนที่แก่งลำดวนนั้นเป็นชนิดของกุ้งก้ามขน การเดินทวนกระแสน้ำของกุ้งเพื่อมุ่งหน้าสู่พื้นที่แหล่งต้นน้ำของสายน้ำลำดวนใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และต้องฟันฝ่าอุปสรรคระหว่างทางมากมายเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ สำหรับภารกิจนี้ก็ยังคงเป็นความลับของธรรมชาติที่รอให้เราเข้าไปค้นหา ส่วนคืนไหนที่กุ้งเหล่านี้จะมาเดินมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางธรรมชาติ ฤดูกาล และปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในบริเวณต้นน้ำลำดวนใหญ่ ถ้าปริมาณน้ำฝนมาก กระแสน้ำแรง ก็จะพบกุ้งเดินขบวนเป็นจำนวนมาก แต่หากปริมาณน้ำฝนน้อย กระแสน้ำไม่ค่อยแรง กุ้งก็จะขึ้นมาเดินน้อยหรือไม่มาเดินเลย ดังนั้นจึงเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พบเห็นได้ยาก เป็นเรื่องที่เกิดจากธรรมชาติอย่างแท้จริง จึงเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก สำหรับขั้นตอนการเข้าชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวน ต้องขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่าน ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ควรเตรียมไฟฉายรองเท้าให้พร้อมก่อนเข้าพื้นที่ลงทะเบียนเข้าชมกุ้ง สอง เข้าประจำจุดเพื่อรับฟังข้อมูลเบื้องต้นและข้อควรปฏิบัติในการเข้าชมกุ้งเดินขบวน สาม รับบัตรคิวและยืนรอประจำจุดนัดหมายเพื่อรอเข้าชมกุ้งเดินขบวน สี่ ใช้ช่องทางเข้าเพื่อเข้าชมกุ้งเดินขบวนและเดินออกทางช่องออกเมื่อชมเสร็จ และขอเน้นย้ำว่าควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง